วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคึกคืนเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์ เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญขวัญเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานะน้อยๆรำแล้วก็พลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ย
สวัสดีค่ะ เนื่องในวาระวันสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีนี้นะคะ นับเป็นโอกาสพิเศษที่ท่านดร.อำนาจเหลือน้อย ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม ได้กล่าวอวยพรให้กับพี่น้องชาวสุพรรณบุรีเขตสามทุกคนค่ะ
สวัสดีครับนะครับท่านผู้บริหารท่านคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านรวมถึงนักเรียนนะครับของที่น่ารักทุกคนนะครับด้วยความห่วงใยนะครับแล้วก็ในเนื่องด้วย สุภวะดิถีวันขึ้นปีใหม่ไทยของเรานะครับในวันสงกรานต์อยากให้ทุกคนนะครับมีการเดินทางมีการท่องเที่ยวมีการทำกิจกรรมต่างๆนะครับด้วยความปลอดภัยนะครับแล้วก็ด้วยความห่วงใยไปถึงทุกๆท่านด้วยกิจกรรมต่างๆนะครับวันมหาสงกรานต์ในเทศกาลสงกรานต์ของเรานะครับก็อยากอำนวยอวยพรนะครับให้ทุกๆท่านนะครับมีความสุขมีความเจริญนะครับมีทำกิจกรรมต่างๆก็ให้เกิดความสุขนะครับเกิดความเกษมสารในตัวเองนะครับแล้วก็ในครอบครัวนะครับก็ฝากถึงความห่วงใยในทุกๆคนนะครับด้วยความห่วงใยจากผมครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสามครับขอบคุณครับ
สิเออถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป